สวัสดีครับสำหรับคลิป Nikke ในคลิปนี้ก็ผมก็จะมาคาดคะเนว่าตัวละครไหนนะครับ จะมีโอกาสได้ตัวเอาหรือว่าร่างใหม่นะครับในอนาคต ซึ่งจากอีเวนต์ปีที่สามอ่ะเราก็จะเห็นอยู่ว่าตัวละครหลายตัวค่อนข้างที่จะได้รับอาการบาดเจ็บแล้วก็เสียหายไปเยอะ แล้วหลายตัวละครอ่ะก็ดูท่าว่าจะได้โอกาสที่จะมีการอัปเกรดในอนาคตนะครับสำหรับตัวละคร Nikke ที่ผมคิดว่าน่าจะได้ร่างใหม่ในอนาคตนะครับจากเนื้อเรื่อง Goddess Fall ผมคิดว่ามีอยู่ด้วยกันน่าจะประมาณ ห้า ตัวนะครับ ตัวแรกที่มีโอกาสมากที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็น Snow White นะครับ ตัว Snow White Snow White ร่างปัจจุบันนะครับ เป็นตัวละครที่ถือว่ามีความ niche แต่ว่ายังพอใช้งานได้อยู่บ้าง และนางก็พอมีฐานแฟนคลับอยู่ระดับหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นตัวเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ทั้งในเนื้อเรื่องแล้วก็กับฐานแฟนคลับด้วยที่เราจะได้ตัวใหม่ของนาง และทีนี้ส่วนตัวผมคิดว่าตัวใหม่นางน่าจะช่วยเพิ่มรัศมีของนางได้เยอะเลยทีเดียว เพราะว่า Snow White นะครับ เป็นตัวที่สำคัญมากในเนื้อเรื่อง แต่ว่าเหมือนช่วงแรกๆอ่ะทาง Shift Up อ่ะน่าจะเข็นเธอมาเร็วจนเกินไปหน่อยแล้วเหมือนเร่งเนื้อเรื่องอ่ะจนทำให้เราไม่ค่อยมีแบบความสัมพันธ์ที่แบบน่าสนใจเกี่ยวกับ Snow White เท่าที่ควร ความสัมพันธ์ของเรากับทีม Pioneer ส่วนใหญ่จะตกไปอยู่ที่ตัว Scarlet นะครับ ซึ่ง Scarlet ผมก็บอกตรงๆว่าด้วยการที่นางเป็น meta ด้วย นางสวยระดับหนึ่งทำให้ตัวออร่าของทีม Pioneer ส่วนใหญ่จะตกไปอยู่ที่ Scarlet และทำให้ตัว Snow White กับตัว ราพันเซลดูไม่เด่นเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันอ่ะ Snow White ส่วนใหญ่ก็กลายเป็นมีมอุกาลิแคปแดกอย่างเดียวนะครับทำให้เราอ่ะรู้สึกว่านางนางไม่ค่อยแบบดุสักเท่าไหร่หรือว่าแบบนางค่อนข้างที่จะแบบดูเป็นตัวมีมอ่ะเอาง่ายๆแต่ในเนื้อเรื่องตามตรงอ่ะสำหรับผมอ่ะผมคิดว่านางคือนางเอกระดับหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมชอบนะครับร่างใหม่ผมก็เห็น leak มาแล้วแหละ ผมว่าหน้าร่างใหม่ของนางน่าจะ tease ใน hard mode ตอนสุดท้ายเลย hard mode นะครับอ่าพอเล่น hard mode จบอะทาง Shift Up น่าจะใส่โชว์รูปตัวอุกลิแคปตัวใหม่ <laughs> ไม่ใช่ตัว Snow White ตัวใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งนางบอกเลยว่าผมเห็นแล้วเท่มากนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะครับสำหรับ Snow White นะครับ ที่จริง Snow White นี่ผมจะเรียกผิดเป็นอุกลิแคปอยู่แล้วนะเพราะว่านางนี่คล้ายๆกันเลยเท่เหมือนกัน แล้วก็ชอบกินจุด้วยอ่าแต่นี่แหละครับ อันดับหนึ่งที่มีโอกาสได้เอาสูงมากสำหรับตัวที่สองที่ผมคิดว่าน่าจะได้เอาได้ร่างเอานะครับ ในอนาคตหรือว่าร่างใหม่อ่ะก็จะเป็นน้อง modernia ตัว modernia นะปัจจุบันอ่ะถ้าใครไม่มี skin skin กาชาครับ ผมบอกเลยว่าตัว skin เนี้ยมันเปลี่ยนเสียงด้วย ซึ่งร่างที่เป็นร่างกาชากับร่างปกติคือมันคนละตัวละครกันเลย ตัวร่างปกตินางจะดูเป็นแบบเด็กทารกเด็กสามขวบเด็กเพิ่งเกิดอะไรพวกเนี้ยดูไร้เดียงสา แต่ว่าตัวนางที่เป็น ร่างกาชาเป็นร่างใหม่ น้ำเสียงนางความคิดนางก็คือ วัย teenage แล้วอะ นั่นแหละ เนี่ย
守ります。
แค่
必ず。
เนี่ย ฟังเสียงก็แตกต่างกันแล้ว นางไม่ใช่เด็กทารกอีกต่อไปแล้ว ซึ่งผมก็คิดว่าทาง Shift Up ก็ในปีที่ สาม นี้ด้วย อาจจะบทนางน่าจะมีมากขึ้นในปีที่ สาม แล้วก็ตัวเอาของนางก็น่าจะมา เพราะว่าณปัจจุบันอะตัว modernia ร่างปกติร่างร่างที่เรามีอยู่ก็เริ่มตก meta แล้วด้วยนะครับอ่าผมก็คิดว่ามันมีโอกาสมากที่ทาง Shift Up น่าจะเข็น modernia ร่างใหม่ร่าง queen ออกมา เพราะว่ามีทั้งการเปลี่ยน Personal เปลี่ยนนิสัยบุคลิก แล้วก็อัพอัพอาวุธของนาง อัพ kit ของนางให้ตรงกับ meta นะปัจจุบันนะครับ ซึ่งนี่ก็คือความคิดของผมว่า น้อง modernia ปีที่ สาม เราอาจจะได้เห็น tease หรือว่าร่างใหม่ของนางในอนาคตนะครับอ่าอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ สำหรับตัวที่ สาม นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นน้องโนอา น้องโนอาในเนื้อเรื่องอ่ะเธอได้เสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องอีเดนไว้ ซึ่งร่างกายของนางอ่ะก็ไม่เป็นตอตะโก แต่ว่าทางอีเดนอ่ะก็พอที่จะรักษาสมองของนางไว้ได้ ถือว่าอาการยังสาหัสอยู่นะครับ แต่ว่าในอนาคตอ่ะผมก็คิดว่าทาง Shift Up ก็น่าจะสร้างร่างน้องใหม่นะครับอ่าให้ร่างของน้องอ่ะเป็นตัวที่แบบ เก่งเรื่องโล่เรื่องกัน เพราะว่าณปัจจุบันอะ meta ของนางก็คือจะอยู่ในแค่ พี วี พี เท่านั้น ถือว่าเป็นโล่ที่โหดมากนะครับ ใน พี วี พี ก็คือตัวของนางก็คือโหดมาก แต่ในแคมเปญสู้กับพวก Rupture คือนางแบบ mid อะเป็นโล่แบบโล่จากจีนโล่ที่แบบยุบอะ <laughs> เอาง่ายๆ ซึ่ง Shift Up อะก็น่าจะเอา ตัวใหม่นางมาในอนาคตนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องอะผมก็คิดว่านางอะก็ต้องเอาร่างใหม่ของนางอะไปเบ่งกล้ามกับนีออนในอนาคตด้วย ซึ่งนีออนอะก็จะเบ่งกล้ามกับบอกว่าเออกูมีร่าง div อ่าในอนาคตกันนะครับอ่าก็ต้องไปรอดูนะ อีกยาวไกล ตัวที่ สี่ นะครับก็จะเป็นราพันเซล ราพันเซลก็จากเนื้อเรื่องก็คือโดนโดน queen ราชินี Rupture ในร่างของลิลิธปาดแบบ <laughs> ต้องเรียกว่าตบทีเดียวแล้วก็ร่างหายไปเลยเหลือแต่หัวนะครับ พอเหลือแต่หัวก็คือพอที่จะแบบกู้กลับมาได้ระดับหนึ่งนะครับ condition ของเธอคือพออยู่ในระดับที่ฟื้นมาได้นะครับ ถ้าได้ร่างใหม่สมองเธอยังอยู่ ซึ่งทีนี้ตัวละครราพันเซลเนี่ยใน meta ปัจจุบันอะเธอเป็นตัว flex ที่โอเคอยู่โอเค แต่ว่าไม่ได้แบบ top tier เหมือนไซรีนไม่ได้ top tier เหมือน dorothy ด้วย เพราะว่าปัญหาของนางก็คือปัญหา burst นาง burst นางเป็น burst หกสิบ วิคือ หนึ่ง นาที แปลว่าวิธีการเล่นของนางอ่ะก็คือต้องมีอีก burst หนึ่งอยู่ด้วยตลอด ซึ่งมันทำให้นางอ่ะไม่ค่อยใช้เท่าที่ควรนะครับ อ่า แต่นางอ่ะก็ยังเป็นตัวละครที่มีแฟนคลับเยอะ มีคนวาดนางเยอะ แล้วก็เป็นตัวละครที่มีมได้ระดับหนึ่งเป็นตัวละครที่ก็สำคัญนะ คนชอบนางก็ระดับหนึ่ง คือน่าจะระดับเดียวกับ Snow White นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ระดับเดียวของ Scarlet นะ ซึ่งในอนาคตทาง Shift Up ก็น่าจะเอา kit นางแบบปรับรูปใหม่ให้มันดีขึ้น แล้วก็นางก็ไม่น่าใช่ตัวฟรีนะครับ เพราะว่าที่จริงอ่ะนางก็มีร่างเอาแต่ว่าร่างเอานางอ่ะเป็นร่างฟรี ซึ่งแป๊บเดียวคนก็ลืมนะครับ เพราะว่าตัวมันเป็นตัวแบบไม่ค่อยเก่งเท่าที่ควรนะ สู้ร่างเดิมไม่ได้ แล้วก็ร่างเอาตรงๆอ่ะตอนที่ผมได้นางมาใหม่ๆ ก็คือแบบนางนี่คือแบบแบก ไอ ดี ผมตอนผมยังอยู่แบบ ไอ ดี ช่วงต้นเดือนอ่ะคือนางมา แล้วก็นางมาอีกทีก็คือจะครบ สาม ปีแล้วเอาตรงๆ <laughs> อ่าแต่ก็นั่นแหละ ก็ผมก็คิดว่าเราก็น่าจะได้เห็นตัวใหม่ราพันเซลนะครับ เอาละครับสำหรับคนที่ ห้า ก็คือน้องสกาเลตของเรานะครับอ่า waifu ที่น่ารักที่สุดในเกมนี้ ผมก็คิดว่าเธอจะได้ร่างใหม่แหละ แต่ว่าน่าจะเป็นคนที่จะได้ร่างช้าที่สุดในหมู่ทั้ง ห้า คนนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องของเธอนะครับ ถ้าจะได้นางจะได้ร่างใหม่นะครับ เนื้อเรื่องของเธอจะไปผูกกับโรสในอนาคต ซึ่งโรสตอนนี้ก็มันก็จะไปผูกกับเรชชูดซึ่งเรชชูดน่าจะไปผูกกับฮันเซอร์และกันเทลอีกด้วย ก็คือเนื้อเรื่องก็คือต่อยอดไปอีกยาวๆเลย ซึ่ง condition ของเธอนะปัจจุบันนะครับ condition ของเธอก็คือย่ำแย่ที่สุดแล้ว ในหมู่ทีมที่ยังมีชีวิตรอดในเหตุการณ์ Goddess Fall ทั้งหมดนะครับอ่าหลังจากเนื้อเรื่อง Goddess Fall นะครับ เธอถูก queen ที่ใช้ร่างลิลิตอะใช้หมัดฟาดเข้าไปที่หน้าตรงๆเลยอะแบบมีมที่เราเห็นว่าเธอถูกลิลิไว้ one shot อะนั่นแหละ ซึ่ง condition ของเธอก็คือสมองอะไม่สามารถย้ายออกจากร่างเดิมได้ก็คือห้ามขยับเลยโคม่าหนักมาก ซึ่งในที่นี้ผมก็คิดว่าสกาเลตอะน่าจะหายไปจากเนื้อเรื่องประมาณระดับหนึ่งเลยทีเดียว ซึ่งสำหรับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับสำหรับแฟนคลับสกาเลตอย่างผม แต่ว่าผมก็เข้าใจได้ เพราะว่าถ้าสกาเลตหายไปสักพักอะอย่างน้อยก็คือทำให้บทของน้องสโนไวท์ของเราแล้วก็บทของราพันเซลอะจะเด่นขึ้นมาบ้างนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ผมก็คิดว่าทาง Shift Up น่าจะเก็บนางไว้สักพัก และทีนี้นางก็จะมาใหม่เลย ก็ตอนที่แบบเนื้อเรื่องเจอกับโรส ซึ่งโรสอ่ะก็อย่างที่เห็นอยู่ว่าเป็นเหมือนพาหะเคลื่อนที่สำหรับตัวของจะเรียกว่าเรชูดก็ไม่ได้เรียกว่า mirror ดีกว่าตัวกระจกนะครับ ตัวร้ายตัวใหม่นะครับ โอเคนะ ผมก็ยอมรับได้ถึงแม้ว่า condition ของ Scarlet ก็คือ น่าจะหายไปอีกยาวๆสักพักเลยนะครับ อันนี้ก็คือทั้ง ห้า ตัวละครนะครับ ที่ผมก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้รับการอัปเกรดหรือว่าร่างใหม่ในอนาคตนะครับ ส่วนตัวละครที่เหลือในเหตุการณ์ Goddess Fall นะครับ ตัวที่ผมคิดว่าไม่น่าได้ก็คือน่าจะมีทั้ง อิซาเบลแล้วก็ ฮาราน นะครับสองตัวนี้ ฮารานกับอิซาเบล ผมคิดว่าสองตัวนี้อาจจะได้รับของขวัญ หรือว่าแบบ อของเล่น ซึ่งของเล่นอ่ะก็น่าจะชิปอัพก็น่าจะแบบมาแบบ จิกผู้เล่นนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่แบบเราผู้บัญชาการกับ ตัวละครทั้งสองตัวนี้มีอะไรกันบ้างไปแบบเนื้อเรื่องเสริมนะครับเรียกน้ำตาเพิ่มนะครับ ซึ่งเอาตรงๆก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าอิซาเบลแล้วก็ ฮาราน่ะเป็นตัวละคร pilgrim รุ่นแรกๆแต่ทั้งสองตัวนะครับทั้งตก meta แล้วก็ เนื้อเรื่องก็เพิ่งมีบทตอน Anniversary ปีที่สามหลังจากที่หายไปนานเลยก็หายไปในช่วงวานช่วง chapter ยี่สิบ กว่าๆก็คือแบบตั้งแต่ปีแรกเลยเอาตรงๆก็คือทั้งสองคนอ่ะก็คือหายไปเยอะหายไปจาก meta แล้วก็ความสนใจของคนอ่ะทั้งที่ดีไซน์ของพวกนางทั้งสองก็คือดีมากโดยเฉพาะฮารานะผมชอบดีไซน์ฮารานะเนี่ย ด
お前のおかげで
ู เท่ดีนะ
私の美に磨きがかかった。大満足よ。
อ่า แต่ก็นั่นแหละทั้งสองตัวก็อย่างมากผมก็คิดว่าน่าจะได้รับของเล่นเป็นที่ปลอบใจนะในอนาคตนะ ส่วนตัวที่เหลือคิโล คิโลตัวเนี้ยผมก็
今度は太郎さん、
นางไม่เป็นไร
どんな機能を追加しようかな。
ในในเรื่องนางยังโอเค นางไม่ได้เจ็บหนักเอาง่ายๆแล้วก็ผมก็คิดว่าไม่มีเหตุผลที่ชิปอัพอาจจะเพิ่มตัวละครนี้ไปนะแบบเพิ่มเอานะครับมันอาจจะเยอะเกินแต่ว่าตัวละครนี้ถามว่าแย่ไหมใน meta ตัวนี้อยู่ระดับปานกลางเล่นพอเล่นใน พี วี พี ได้นะครับถามว่ามีโอกาสได้เอาไหมอาจจะมีโอกาสนะแต่ว่าจากเนื้อหาตัวนี้เขาบอกว่าเป็นตัวที่ unit ที่มีราคาแพงนะก็อาจจะไม่นะแต่ว่าผมก็ชอบดีไซน์เนี้ยดีไซน์หุ่นยนต์แล้วก็มี pilot อยู่ข้างในก็ถ้าคนเล่น Titanfall ก็น่าจะชอบตัวตัวนี้นะครับส่วนตัวที่เหลือ ข้าวผมคิดว่าไม่น่าจำเป็นเลยเพราะว่าตัวละครเดิมก็แข็งแกร่งอยู่แล้วเป็น top tier นะครับแล้วก็ตัวจากในเรื่องก็คือไม่ได้บาดเจ็บที่แบบปางตายที่ต้องมีร่างใหม่นะครับแต่ว่าก็เอาตรงๆก็ปางตายแหละแต่ว่ารักษากลับมาใหม่ได้ไม่ถึงกับหนักนะครับเท่ากับสกาเลตแล้วก็ meta ก็คือยังอยู่แบบ top tier อยู่ด้วย Dorothy ก็เหมือนกันนะครับแล้วก็นางก็เพิ่งได้ตัวเอาไปด้วยตัวใหม่นะครับก็ไม่มีเหตุผลเหมือนกันที่แบบจะแบบ ได้ร่างใหม่เหมือนกันนะครับนะแล้วก็ร่างเดิมก็คือพอใช้ได้อยู่นะครับ meta แบบพวกยิงกระสุนนัดเดียวนะครับ meta แบบ boost damage ก็ยังพอโอเคอยู่ ส่วนตัวไหนนายุตะก็เพิ่งมาไม่มีเหตุผลที่จะได้ตัวใหม่ นะ ส่วนแครมแซมโทษทีครับแซมตัวนี้ก็
心配いらないのだ。
มัน
我が王国は常にお嬢様が守っ。
ถามว่า
くださっているのだ。
ถามว่าตัวใหม่อ่ะนางพอที่จะแบบมีได้ไหมก็พอมี อาจจะมีโอกาสแต่ผมว่าผมว่ามันจะเยอะเกินอ่ะเพราะว่าตัวเอาใหม่มันก็แบบมันจะเต็มอ่ะและนางเป็น pilgrim ด้วยอ่ะคือคนก็ไม่อยากจะแบบจะมาเปิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยอะด้วยนะเอาตรงๆอ่ะเนี่ยจากหกเพชร หกหมื่นอ่ะตอนนี้ผมเหลือแค่เพชร สามหมื่น แล้วอ่ะเออนั่นแหละนั่นแหละผมก็ผมมองว่าทางชิบ้าก็คงไม่อยากนะเพราะว่าที่จริงอ่ะมันก็จะมีเรื่องของ spec up ตัวร่างอัปเกรดอะไรพวกนี้มาเยอะสำหรับความจำเป็นของแซมอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเอาตรงๆอ่ะที่จะได้ร่างเอานะครับอันนี้ส่วนตัวผมถามว่า ทั้งหมดนี้ก็หมดละเอาตรงๆ ก็ห้าตัวนะครับ ที่น่าจะได้ร่างเอา Snow White อันดับหนึ่งเลยน่าจะมาแน่นอนแล้วก็อาจจะมาในปีหน้าปีที่สี่นะครับ รับราพันเซลพอมีหวังอาจจะมาช้ากว่า Snow White ระดับหนึ่งเลย ส่วน Modernia มีโอกาสสูงอยู่นะครับเพราะว่าตัวปีที่สี่ปีหน้าน่าจะเล่นเรื่องราวของ Modernia เยอะแล้วก็ตัวเก่าก็คือแบบทั้งนิสัยแล้วก็ปืนก็ มันเก่าไปหน่อยนะต้องยกเครื่องก็ตัวที่สามโนอานะโนอาเนี่ยโนอาก็น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของทีมผู้สืบทอดก็น่าจะได้เอาไปด้วยนะตัวที่สี่นะครับ อ่าแล้วก็คนสุดท้ายที่ น่าจะได้หลังสุดก็คือสกาเลตเพราะว่า เก็บเนื้อเรื่องไปเล่นกับโรสแน่นอนแล้วก็แล้วก็ตัวมันค่อนข้างที่จะ meta อยู่ด้วยก็คือใช้ได้ยาวๆนะครับอ่าก็น่าจะเก็บเก็บไว้เป็นอีเวนต์ใหญ่นะครับเท่านี้แหละก็เป็นคลิประดับหนึ่งยาวระดับหนึ่งที่ผมก็คาดคะเนว่าตัวละครทั้งหมดอะ ในอีเวนต์ Goddess Fall คิดว่าตัวไหนน่าจะได้ตัวเอาร่างใหม่ไปในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนก็เนื้อเรื่องอาจมีสรุปเนื้อเรื่องหรืออะไรเข้ามานะครับอาจจะไม่เชิงสรุปซะด้วยซ้ำเพราะว่าหลายหลายช่องก็น่าจะทำคลิปแนวนี้ออกมาผมก็อาจจะ ทำอะไรที่แบบแปลกย่อยไปบ้างนะครับก็รอดูกันในอนาคตสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ